When you gonna stop breaking my heart? I don't wanna be another one.
ช่วงน้ำท่วมแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะมีอาหารแห้งติดบ้านไว้เยอะเลย อย่างพวกมาม่าปลากระป๋องเนี่ยเอาไว้ทานกัน
อืม ใช่แบบพี่ก็เหมือนกันตุนไว้เยอะแยะเลยแต่ว่าคุณแอนบางทีมันก็เบื่อเบื่อนะอยากจะกินอะไรแปลกๆบ้างอะ
พี่โอคะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวน้องจะจัดการให้เลย
อืม
ส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้นตามไปดูเลยค่ะ
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด
คุณผู้ชมต้องลองแวะมาจับจ่ายที่ตลาดนี้ค่ะ เพราะนอกจากจะได้ของที่ดีและมีคุณภาพแล้ว ที่นี่เขาก็ยังมีบริการส่งของแบบ Delivery อีกด้วย แหม บริการของที่นี่นั้นเขาดีจริงๆค่ะ
มาถึงช่วงจับจ่ายแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้ที่แอนจะทำนั่นก็คือสลัดกรีกนั่นเองค่ะสำหรับสลัดกรีกนี้นะคะ เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพมากๆ เพราะว่ามีวัตถุดิบนะคะ เป็นผักทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนวัตถุดิบอย่างแรกที่แอนจะเลือกซื้อนั้น อยู่ตรงนี้เองค่ะนี่ นั่นก็คือพริกหยวกนั่นเองนะคะสำหรับพริกหยวกแล้วเนี่ยจริงๆมีทั้งหมดสามสีนะคะ เหมือน ไฟเขียวไฟแดงแล้วไฟเหลืองนะคะ มีครบสามสีเลยแตกต่างกันตรงความหวานของพริกนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะเลือกใช้พริกหยวกแบบเขียวค่ะ นี่ วิธีการเลือกพริกหวานของเราเราก็จะเลือกลูกที่โตๆนะคะ ดูแล้วเนี่ยไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยย่นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นพริกหยวกที่ดีใช้ได้ ดีสักหน่อย ดังป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ยแปลว่าใช้ได้โอเคค่ะ วัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างของแอนอยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหนไกลสะดวกสบายจริงๆค่ะ นั่นก็คือมะเขือเทศนั่นเองนะคะ เราก็จะเลือกมะเขือเทศที่เป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ ผิวก็จะต้องเรียบเนียนไม่มีรอยย่นไม่มีรอยช้ำเหมือนกันค่ะ อ่าได้พริกหวานได้มะเขือเทศแล้ววัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างนะคะ ไม่รู้ว่าร้านนี้จะมีหรือเปล่า มีหอมแขกไหมจ๊ะ อ่ามีอ่าร้านนี้มีครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกันค่ะ หอมแขก อ่าได้แล้วนะคะ หอมแขกของเรานะคะ ส่วนหอมแขกของเราจะมีประโยชน์อะไรนั้นทานแล้วได้อะไรไปดูกันเลยค่ะ
หอมแขกหรือหอมใหญ่สีแดงนั้น มีกลิ่นหอมและรสที่ฉุนค่ะ สรรพคุณช่วยขับลม แก้ท้องอืดและช่วยย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเราจึงเห็นคนไทยนิยมนำหอมแขกมาใส่ในเมนูอาหารที่หลากหลายค่ะ
อ่ารู้ประโยชน์ของหอมแขกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมหาทานกันเยอะๆนะคะสำหรับวัตถุดิบวันนี้หาได้ครบแล้วนะคะ แอนว่าเดี๋ยวเราไปเข้าครัวนะคะทำอาหารกันเลย เดี๋ยวไปเจอแอนกับเชฟเนทกันต่อนะคะ
สนับสนุนโดยตลาดยิ่งเจริญ ซื้อของไทยใช้ของไทย ร่วมสนับสนุนอาชีพพื้นฐานของคนในตลาดสด สนับสนุนโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์
และแอนก็ได้ผักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กับเชฟเน็ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แสงแดด Cooking Studio เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำสลัดกรีกกันใช่ไหมคะทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นสลัดกรีกล่ะคะเชฟ
ค่ะ ดั้งเดิมเลยนะคะ ก็คือใช้น้ำมันมะกอก แล้วก็ผลมะกอกเนี่ยเป็นของจากประเทศกรีซนะคะ
อืม ค่ะ วัตถุดิบส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ที่เขาปลูกกันที่ประเทศนั้นอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบและส่วนผสมจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนผสมทั้งหมดในเมนูสลัดกรีกนั้นก็มี มะเขือเทศ หอมแขก แตงกวาญี่ปุ่น ใบร็อกเก็ต พริกหวานสีเขียว น้ำเลมอน และมะกอกดำครับ และส่วนผสมของน้ำสลัดนั้นก็มี เฟต้าชีส พาสเล่ เกลือ น้ำมันมะกอก และพริกไทยดำครับ
While you were talking about our life, you killed the beauty of today.
มาถึงขั้นตอนในการทำแล้วค่ะเชฟเนทเราจะเริ่มจากอะไรก่อนคะ
ค่ะ เราจะเตรียมผักของเราไว้ก่อนนะคะโดยเนทจะหั่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้คุณแอนหั่นตามอันนี้คือเป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ
ได้เลย อ่า
จะหั่นสไลด์เป็นแว่นขนาดนี้ก็ได้นะคะ
เริ่มจากการหั่นแตงกวาญี่ปุ่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ ตามด้วยหั่นหอมแขก พริกหวานสีเขียว มะเขือเทศ และมะกอกดำลงไปในอ่างสลัด จากนั้นก็มาทำน้ำสลัดกันได้เลย โดยใส่น้ำมันมะกอก น้ำเลมอน เกลือ พาสเล่ และพริกไทยดำลงในอ่างผสมครับ
ถ้าใครชอบเพิ่มก็คือไปใส่ในจานของตัวเองใช่ค่ะ
ในสลัดก็ได้ใช่ป่ะคะ
ตีเลยค่ะ
อันนี้เราก็จะตี
ใช้ตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากัน ชิมให้ได้รสตามชอบ
ขอเพิ่มเค็มนิดนึงนะคะ
โอเคได้เลย นี
โอ่เค
เมื่อได้น้ำสลัดแล้วนั้น ก็ใส่ผักสลัดล็อกเก็ต และเฟต้าชีสลงไป
พอเสร็จแล้วก็ราดลงไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ราดลงไปเลย แล้วเราก็คลุกให้เข้ากัน
เสร็จแล้วตักใส่จานพร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยล่ะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สลัดกรีกนะคะของแอนแล้วก็เชฟเน็ตค่ะ เรียบร้อยแล้วสีสันน่าทานมากๆเลย ถึงเวลาสำคัญอีกหนึ่งตอนที่ชอบมากๆ คือต้องชิมค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ใช่เลยค่ะ
อืมก็เป็นเมนูที่ทำทานได้ง่ายๆเลยนะคะ ดีต่อสุขภาพแล้วก็อร่อยอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเชฟเน็ตมากๆเลยนะคะ ที่เอาเมนูอร่อยๆนะคะ จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ จากสำนักพิมพ์แสงแดดมาทำให้เราทานกันนะคะ
สำหรับแฟนๆในรายการ Home Sweet Home เรามีหนังสือคู่มือการทำอาหารจากสำนักพิมพ์แสงแดดมาแจกกันอีกแล้วครับ หลังจากจบรายการโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ แจกเพียง ห้า เล่มสำหรับ ห้า สายแรกเท่านั้นนะครับ
ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีเมนูอะไรอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมอย่าพลาดนะคะ
When you say it's over.